ดอกเอ้ยดอก ดอกทานตะวัน ใครๆก็รู้ทั่วกัน
กิจกรรมปลูกทานตะวันปันความสุขให้กับคนกทมร่วมปลูกทานตะวันเตรียมบานในเดือนมกราคมนี้ โดยมีนายสุทินวิกัยกิจผู้อำนวยการสำนักงานเขตลาดพร้าวร่วมด้วยหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันเตรียมเพาะเม็ดทานตะวันลงแปลงดินในเนื้อที่กว่า10ไร่ซึ่งตั้งอยู่ที่หลังโรงเรียนสตรีวิทยา2โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่ากทมมาเป็นประธานในพิธี เริ่มด้วยการปั่นจักรยานจากโลตัสเลียบทางด่วนรามอินทรามายังแปลงปลูกทานตะวันถนนเกษตรนวมินทร์ซึ่งตั้งอยู่ที่หลังโรงเรียนสตรีวิทยา2มีผู้ร่วมปั่นในครั้งนี้เกือบ100ท่านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ร่วมมือกันปั่นจักรยานไปปลูกทานตะวันรวมระยะทาง 4.6 กิโลเมตร
ใครๆก็รู้ทั่วกันดอกทานตะวันบานที่เขตลาดพร้าว
นายสุทินวิกัยกิจผู้อำนวยการสำนักงานเขตลาดพร้าวกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์กับรองผู้ว่ากทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองถึงเจตนาในการปลูกทานตะวันในโครงการ ปั่นปลูกทานตะวันปันความสุขที่ได้จัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปีต้องการส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนกรุงเทพให้ชมความสวยงามของดอกทานตะวันซึ่งสอดคล้องกับโครงการมหานครแห่งความปลอดภัยมหานครสีเขียวและมหานครแห่งความสุขอีกทั้งภายในบริเวณเดียวกันมีทั้งแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปนักเรียนชุมชนและผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาวิธีการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์สำหรับทานตะวันบานที่ลาดพร้าวจะได้ชมความสวยงามดอกบานเหลืองอร่ามในช่วงเดือนมกราคมและเดือนมีนาคมจึงขอเชิญชวนประชาชนในกรุงเทพมหานครมาเยี่ยมชมทานตะวันบานแล้วที่ลาดพร้าวในช่วงเดือนดังกล่าวด้วย
ผมนายสุทินวิกัยกิจผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนะครับวันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญของเขตลาดพร้าวเป็นอย่างยิ่ง เราได้จัดกิจกรรมนะครับ ปั่น นะครับปลูกทานตะวันปันความสุข ซึ่งเป็นครั้งหนึ่งนะครับอีกหลายหลายครั้งที่ผ่านมานะครับซึ่งดอกทานตะวันบานที่ลาดพร้าวเนี่ยจะโด่งดังไป ทั่วประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับและวันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านติดภารกิจก็ได้มอบหมายให้กับท่านรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับได้มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ซึ่งเราได้เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ตอนเช้านะครับได้ขี่จักรยานนะครับซึ่งมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ได้เป็นประธานในการขี่จักรยานนำนะครับมาตลอดเส้นทางนะครับมาถนนประดิษฐ์มนูธรรมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนประเสริฐมนูกิจนะมาสิ้นสุดที่ หลังโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ซึ่งเป็นที่ปลูกต้นทานตะวันนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับได้รับความร่วมมือนะครับจากหลายทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะ Smile Music and Media จำกัดนะครับโดยคุณอาภาพัฒน์หินซุยหรือพี่แม็กซ์นะครับและก็ทีมงาน วันนี้โชคดีนะครับที่เราได้ฟังเพลงประจำดอกทานตะวันนะครับแต่งโดยคุณเวทนะฮะหินซุยซึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ท่านได้แต่งเพลงให้กับเขตลาดพร้าวเราเพื่อให้เกิดความสนุกสนานและก็ทุกคนได้รู้จักทุ่งทานตะวันเขตลาดพร้าวมากขึ้นนะครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อทำพิธีเปิดโดยรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้เป็นประธานแล้วพอเปิดเสร็จปั๊บเราก็เดินกันไปหยอดเมล็ดทานตะวันนะครับหลุมละประมาณ 3-5 เมตรดอกทานตะวันจะเบ่งบานเต็มที่ประมาณเดือนมกรานะครับซึ่งเป็นวันปีใหม่พอดีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของบริษัทสยามประชาคารจำกัด ของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีท่านให้กรุงเทพมหานครเนี่ยครับหรือเขตลาดพร้าวเนี่ยได้ใช้พื้นที่นี้เพื่อทำความสุขในการปลูกต้นไม้ซึ่งเราแบ่งพื้นที่ 25 ไร่นี้เป็นบึงน้ำนะครับ 10 ไร่นะครับและก็ทุ่งทานตะวันอีก 10 ไร่นอกจากนั้นก็มีการทำน้ำชีวภาพการทำปุ๋ยจากกิ่งไม้ย่อยนะครับในพื้นที่ทั้งหมดนี้ 25 ไร่เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับประชาชนมาเยี่ยมชมดอกทานตะวันนี้จะบานในช่วงฤดูหนาวกับฤดูร้อนอีกประมาณสัก 2-3 เดือนเดือนเมษาเนี่ยก็จะบานอีกครั้งหนึ่งมาทำความสุขให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ
หนึ่งปีมีเพียงสองครั้งดอกบานสะพรั่งดูทุกครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งแรกก็เดือนมกรา อีกครั้งต่อมาก็เดือนเมษานั้น ไง ดอกเอ้ยดอก ดอกทานตะวันใครๆก็รู้ทั่วกันดอกทานตะวันบานที่เขตลาดพร้าวดอกทานตะวันบานเขตลาดพร้าว ขอบคุณครับ